พวกที่บ่เคยมีความรู้อิหยังน่ะมันสิง่ายกับการฝึก ลักษณะนี้ ถ้ามีความรู้คำว่าความรู้คือความรู้ไปจำองค์นั้นจำองค์นี้วัดนั้นวัดนี้เคยฟังมาจากนั้นจากนี้ แล้วเริ่มมันสิมี ความเอาอันขององค์นั้นมาเทียบสำนักนั้นมาเทียบ องค์นั้นว่าจังสั่นองค์นี้ว่าจังซี่มันเลยบ่สงบจักเทื่อ ปฏิบัติแบบโง่ๆดีกว่าแบบบ่ต้องรู้หยังมาก แบบโง่ๆนี่โอ้เพิ่นบอกลมหายใจเข้า นามะหายใจออกพัทะ แบบนี่สัญญา คือความจำตาเฮานั่นน่ะจำพระแค่นี้เอง นั่นแหละเป็นหลักการของกสิณอันนี้หลักใหญ่มันคือกสิณนั่นแหละ เข้าใจว่าล่ะเข้าใจเนาะ จำพระเอาบ่ต้องเคร่งเครียดอิหยังนั่งสบายๆถ้านั่งโคตมาดก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้เอาแบบว่านั่งสบาย เฮาเอาทางใจ เอาทางใจ คือพยายามควบคุมความคิดให้ได้อยู่กับคำว่า นามะหายใจเข้าพะทะหายใจออก บ่ต้องบังคับมัน นามะพะทะนามะพะทะแต่ว่าโตจาโตตานี่ต้องจำ พะพะ นั่นแหละจึงว่ามันมีประโยชน์มาก อันนี้เป็นหลักการของ กสิณ แต่ให้มันได้ภาพอุคคหนิมิตเกิดขึ้น คำว่าอุคคหนิมิตคือภาพติดตา นะคืออุคคหนิมิตเงินนั่นแหละ นึกเมื่อไหร่เห็นเมื่อนั้น ทุกคนเลยได้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เห็นเบิดนี่ เบิ่ง นึกหน้าภาพเงินใบ20ดูนี่เอาทางพระเจ้าแผ่นดินเด้อนี่เห็นเบิดทุกคนเลย เอาใบร้อยดูเปลี่ยนเป็นใบดอยสีแดงเอาใบ500บูม่วงเนาะเอาใบพันดูลายลำพายเลยล่ะ จื่อได้ง่ายๆแน่จังซี่ นั่นวะ เฮ้ย บัดให้จำภาพพระก็จำยากๆ จังซั่นล่ะ นั่นแหละ ถ้าเฮาจำภาพพระได้แล้วเอิ้นว่า อุคคหนิมิตเกิดภาพขึ้นมาติดตาไว้ก่อน ภาพสิใหญ่หรือสิน้อยอย่าไปสนใจตัวนั้น ให้พยายาม ส่งอารมณ์เห็นไว้ก่อนเห็นภาพพระ ความรู้สึกตัวของเฮาดูลมเข้าออกกับคำบริกรรมอย่าพึ่ง บัดนี้อาการอีกอันนึงสิเกิดขึ้น คืออาการ แต่ว่าในระหว่างคำว่าอาการมันสิมีอยู่หาอาการเป็นเบื้องต้น บางคนก็ขนลุก ขนลุกขนพองสยองเกล้าวูบวูบวาบวาบ บัดนี้ความคิดเฮาสิออกเด้ จิตสิบ่รวมเป็นหนึ่ง ความคิดสิออกไปหาคำถามไปหาคำตอบ ถามว่าอันแม่นอีหยังน้อบัดนี้น้อผีบ่ก็ว่าเด้ เป็นผีหรือเป็นหยังน้อเนาะเพราะว่ามันขนลุก